สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี นะครับ สวัสดีกับ สมาชิกในทางช่องตามหาเลขเด็ดนะครับผมเนาะก็ เมื่อวานเป็นไงกันบ้างครับผมใครจำชุดนี้ได้นะครับ ผมลงตั้งแต่ก่อนๆเลยนะครับพอลงไวส่วนใหญ่ก็จะลืม <laughs> พอลงไวส่วนใหญ่ก็จะไม่ดูกันนะครับผมเนาะอันนี้ก็เลยเว้นไปหนึ่งวันนะครับผมเมื่อวานก็เข้าสูตรนี้เข้านะครับผมเนาะเราก็จะทำสูตรที่เข้ากันก่อนนะครับสูตรไหนที่ไม่เข้าเราก็จะทิ้งนะครับหรือว่าก็จะทำขึ้นมาใหม่สูตรใหม่มาให้รับชมรับฟังกันนะครับ ย้ำว่าเนี่ยทางช่องเรานะครับเป็นเพียงสื่อกลางในการนำสูตรนะครับ การคำนวณต่างๆไม่ว่าจะเป็นสูตรเก่าสูตรใหม่สูตรเก่าที่เข้าจริงนะครับและก็สูตรใหม่นะ ที่ได้ทำขึ้นมาหรือสูตรที่ไปเจอมาจะมาทำให้รับชมรับฟังกันนะครับถ้าชอบสูตรไหนก็พิจารณาตามสูตรนั้นนะครับและย้ำว่านะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนการพนัน การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับอาจจะรับชมรับฟังนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับผมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเป็นเพียงแค่สูตรนะครับแล้วก็อาจจะมีวิเคราะห์บ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทั้งการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมเนาะจะมาโทษบอกว่า ไม่น่าเชื่อสูตรนั้นไม่น่าเชื่อสูตรนี้มันไม่มีใครรู้นะทุกคนนะเออไม่เชื่อลองเอาไปทำดูนะครับเดินดีเป็นสิบปีสิบชาตินะครับมันก็ต้องหลุดนะครับเออเดินไม่ดีมันก็ต้องมีเข้าบ้างนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับต้องอยู่ที่ว่านะครับผลสลากเนี่ยจะออกมาตรงกับสูตรไหนที่เราทำไว้ก่อนที่เขาจะออกนะครับเออซึ่งไม่ <coughs> ไม่สามารถระบุ ได้ นะครับส่วนจะชอบสูตรไหนก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเหมือนผมเนี่ยผมชอบสูตรนี้ ผมคิดว่าเขาจะมาแล้วเขาก็มานะครับมาตามนัดตามจริงนะครับเลขท้ายสองตัวนี่มาตามนัดสำหรับชุดนี้ ชุดที่ผมไม่ทิ้ง <coughs> เพราะว่ามันคือเลขเด่นนำมาประกบชนกันนะครับมาดูกันนะครับเรามาเข้าเนื้อหาของคลิปกันเลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับสิบหกกรกฎาคมแสงสว่างนี่เป็นแสงธรรมชาตินะครับมันอาจจะไม่จ้ามากเท่าไหร่นะครับแต่ความชัดก็สุดยอดเลยนะ เกือบเกือบจะเท่า โฟร์ เค แล้วนะครับ ไอเดฟแล้วนะครับปรับความละเอียดของชัดเอ่อไอความละเอียดของกล้อง สมาชิกเองแล้วกันนะครับนะเออ ก็สูตรนี้ นะครับ ผมบอกไหมนะครับอันนี้ผมไม่ได้เพิ่งเขียนขึ้นมานะครับมันมีที่มานะครับผมบอกว่า ล่างได้ห้าตัวเดียว ห้าเม็ดเดียวฉะนั้นวิ่งล่างห้าตัวเดียว นี่แต้มสีให้ด้วยนะครับถ้าแจ็คพอตก็หมายความว่าถ้าโชคดีมากๆมันจะออกตัวสีแดงห้าสี่ ห้าหก ห้าสามและห้าเก้าตัวรองของเขานะครับถ้าเลขห้าไม่มา มีโอกาสที่จะออกสี่ สาม สี่ เก้า สี่ หก เอ้ยสี่ สาม สี่ เก้า หก สามและหก เก้าเท่านั้น นะครับและผลรางวัลก็ออกนะครับห้าสามตรงเลยครับ นี่ครับ เต็มๆเลยครับ ห้าสาม นี่ครับ นี่คืองวดที่สองจากสามงวดที่ใช้มานะครับงวดแรกเข้าตัวไหน นี่ครับ งวดแรกผมวินิจฉัยบอกว่า นะครับ ผมวิเคราะห์ไปบอกว่ามันชนกันเลขสามถ้าไม่มีสามเลขที่จะออกคือสองเก้าตัวเดียวงวดนั้นออกเก้าสอง ผมจำได้นะครับงวดแรกเลย นะครับทีนี้มาดูที่มากัน นี่ครับ มันคือจากสูตรนี้ สูตรนี้สองสูตรนี้นะครับ ปีหกห้า ใช้มาตั้งแต่ปีหกห้า นะครับ หลุดอยู่หนึ่งสูตรหนึ่งครั้งคือสูตรแรก เห็นไหมครับ เห็นไหมงวดที่ออกหกหนึ่งสูตรแรกหลุดสูตรที่สองยังเดินต่อ เห็นไหมสรุปทั้งสองสูตรสูตรที่สองเดินปีหกห้ายังไม่เคยหลุดสูตรที่หนึ่งเดินปีหกห้าสะดุดหนึ่งครั้ง ก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกห้าที่ออกหกหนึ่ง นะครับสูตรนี้ยังได้หกอยู่นะครับสูตรนี้ได้แปดเก้าศูนย์ฉะนั้นผมก็ยังคาใจเพราะว่ามันไม่หลุดสองสูตรนะครับถ้าหลุดแค่งวดเดียวผมก็จะลองทำให้ดูนะครับเผื่อมีคนตามใช่ไหมแต่เราไม่รู้หรอกนะครับเพราะว่าสมาชิกบางคนเขาก็ตามฉะนั้นมันก็ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทั้งประเทศเลยถูกต้องใช่ไหมนะครับมันชอบไม่เหมือนกันนะทุกคนต้องเข้าใจอย่าเอาความไม่ชอบของตัวเองไปเปรียบเทียบว่าคนอื่นจะต้องไม่ชอบเหมือนเรา นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นเพียงสื่อกลางในการคำนวณให้ดูเท่านั้น นะครับเนาะจะเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่เรานะครับถ้าไม่ถูกโทษเราก่อนอย่าไปโทษคนอื่น นะครับเพราะว่าเราย่างก้าวเข้าไปเชื่อเอง นะครับในส่วนนั้นนะ <coughs> มาดูกันนะครับ ห้าสามโอ้ออกสวยมากนะครับเลขห้าสามเป็นเลข คู่มิตรมากเลยนะครับห้าสาม ชนและก็มาเห็นไหมเชื่อผมหรือยังเห็นไหมดูข้างบนครับ ชน กับประกบ อืม ประกบ นะครับเหมือนกันเลยครับเนี่ยเห็นไหม ประกบ ประกบกันในมาสามรอบเลย ให้ดูสถิตินะครับ ประกบมาดีกว่าชน นะครับ แล้วก็ชนประกบนี่มากี่งวดแล้วถ้านับงวดล่าสุดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดนะครับนอกนั้นก็ไล่ดูครับดูครับ เห็นไหม ประกบเข้า ประกบเข้าชนอย่างเดียวอันนี้นี่พูดถึงชนอย่างเดียวชนอย่างเดียวมีหนึ่งงวดสองงวดสามงวด นะครับ มีแค่สามงวดครับที่ชนอย่างเดียวปีหกห้านะครับนอกนั้น จะมีประกบพ่วงมาตลอดนะครับนั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกประกบคู่กันแตกประกบคู่กันเข้า นะครับอ่าเห็นไหมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยโอ้โห ห้า อันนี้สาม นี่ห้าสูตรที่สองยังเดินดีกว่าอยู่ดีนะครับดูมาสองตัวเลยเป็นไงครับ สูตรที่สองมาสองตัวเลยทีนี้ <coughs> สูตรที่หนึ่งก็เคยมาสองตัวครับ นี่มาสองตัวบ่อยเหมือนกัน นะงวดที่ออกเก้าศูนย์กับศูนย์สอง อันนี้ก็มาสองตัวสองครั้งแล้วสูตรที่สองสูตรที่แรกสูตรแรกมาสองตัวสองครั้งแล้วก่อนหน้านี้ นะครับ ทีนี้มาดูกันครับของวันนี้ <coughs> สูตรแรกนะครับผมหลักร้อยนะครับบวกคงที่ เขียนใส่นี่ดีกว่า หลักร้อยนะครับเลขสี่ตัวเดิม บวกนะครับ <coughs> คงที่ บวกหนึ่งเป็นห้า นะครับห้า บวกหนึ่งเป็นหก มันได้ตัวเดิมครับ สี่ ห้า หกเพราะหลักร้อยเป็นตัวเดิม อืม <coughs> สี่ห้าหก จะมาไหมเนาะ <laughs> มาลุ้นกัน นะครับมาลุ้นกัน สูตรที่สองนะครับผมสูตรที่สอง หลักร้อยนะ หลักร้อยคือเลขสี่ บวกนะครับหลักสิบบน นะครับสี่ศูนย์ห้า หลักร้อยคือเลขเอหลักสิบคือเลขศูนย์ <coughs> ยังไม่สี่ศูนย์ห้านะ มันออกตัวเดิมนี่ ใช่ไหมครับ กับงวดนู้นเลขหลักศูนย์ ศูนย์เจ็ดแล้วก็มาหนึ่งเจ็ด เนาะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็มาศูนย์ห้าเออวนมาเลขศูนย์อย่างเงี้ย บวกนะครับ หลักสิบบนแล้วก็หลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างก็คือเลขห้า หลักสิบล่างแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลขสาม นะครับ เป็นเก้าเป็นสอง เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสอง ไม่ต้องไปถึงยี่สิบ สามสิบหรอกครับเอาเฉพาะหลักหน่วยคิดง่ายๆนะครับบางคนไป ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองยังมาเขียนสิบสองยังไม่ต้องเขียนให้งงหรอกครับเอาเฉพาะหลักหน่วยมันอยู่ในหัวได้อยู่แล้ว นะครับผมนะ <coughs> เป็นตัวไหนเนี่ย สองนะครับบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้านะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า สาม ห้า เก้าอ้าวทำไมได้ตัวเดิม ถูกไหมเนี่ย จะออกตัวเดิมเหรอ อืม <coughs> ได้สามห้าเก้าเดี๋ยวคิดก่อน คิดของงวดที่แล้วก่อน งวดที่แล้วหลักร้อยก็คือสี่นะครับสี่บวกหนึ่งนะครับบวกหลักสิบล่างก็คือเลขหก นะครับบวกหนึ่งนะครับห้า เป็นหนึ่งเป็นสองเออเท่ากันครับตัวเดิม สอง สาม ห้า สาม ห้า เก้านะครับ สาม ห้า เก้า นะครับ ชนตัวเดิมแน่ๆครับ อืม จะออกตัวเดิมหรือเปล่านะครับมา เออแปลกนะนี่ <laughs> ไม่แปลกหรอกนะพูดถึงนะมันก็ว่าไปตามสูตรนะครับ ห้าครับ มีที่ไหนละสองสูตรทำได้เหมือนกันทั้งสองสูตรคำนวณคนละแบบมันมาชนกันได้ไง ถ้าแบบแจ็คพอตเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับก็คือแถวบนครับ ห้า สี่ ห้า หก ห้า สาม นะครับ และห้า เก้า นะครับ ถ้าไม่มีเลขห้าแล้วสองสูตรนี้เดินต่อก็จะออกสี่ สาม นะครับ สี่ เก้า หก สาม และ หก เก้า ใครมีแต้มดีๆแต้มเด็ดๆครับลองนำมาประกบตัวเลขจะได้น้อยชุด ถ้าไปเทียบกับถ้าเทียบกับช่องหลักนะครับของงวดที่แล้วลองดูนะครับ ห้า แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ เก้า <coughs> มันก็จะมีเก้าใช่ไหมมีหนึ่งแต้ม มีแปด มีสี่ เนี่ยมันก็จะเหลือห้าสี่กับห้าสามตัวรองก็จะ ไม่มีห้าแปด เก้า ห้านี่ก็จะเหลือห้าสี่ ห้าสามแล้วก็หกสาม หกเก้าถ้าดูจากงวดที่แล้วนะครับเพราะเอาแต้มจากช่องหลักมาแต้มช่องหลักก็คือห้าแปดศูนย์เก้าก็จะเหลือแค่สี่คู่งวดนี้นะครับแต้มยังไม่ได้ทำนะครับมันได้ชุดเดิมนะครับสรุปออกมาไอ้คำนวณออกมาแล้วได้ชุดเดิมชนที่เลขห้าตัวเดียวนะครับฟังดีๆนะครับถ้าเลขห้ามานะครับคือจบ ไม่จำเป็นต้องออกห้าสี่ ห้าหก ห้าสาม ห้าเก้า นะครับ แจ็คพอตจริงๆเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับจะออกห้าสี่ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าสาม ห้าเก้า นะครับถ้าไม่มีห้าแล้วสองสูตรนี้ เนี่ยสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยเดินต่อนะครับเขาก็จะออก สี่สาม สี่เก้า หกสาม หกเก้า นะครับย้ำว่าสองสูตรเดินต่อโดยที่ไม่มีเลขห้าตัวนั้นก็จะกลายเป็นตัวกัน เนี่ยถ้ามีเลข <coughs> คือมีเลขห้าประกบนอกจากที่ผมประกบนี่ก็ได้นะครับผมประกบให้ตามสูตรนะครับถ้ามันออกแบบเดิมนะครับถ้ามันออกตัวสีแดงๆนะครับก็หมายความว่าสองสูตรนี้ ต้องมีสูตรไหนสูตรหนึ่งที่เข้าสองตัว อ่าต้องมีสูตรไหนสูตรหนึ่งที่เข้าสองตัวผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นสูตรนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าสูตรนี้ก็เข้าสองตัวมาแล้วหรือมันจะเข้าต่ออันนี้ก็ไม่อาจทราบได้หรืออาจจะไม่เข้าเลยก็ได้นะครับเผื่อใจไว้นะครับเพราะไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่อนาคตอยู่ที่ว่าผลสลากจะออกกับ ตรงกับที่เราคำนวณไว้สูตรไหนนะครับถ้ามันตรงโบ๊ะบะอีกเหมือนว่าเมื่อกี้เรียกว่าแจ็คพอตเนี่ยก็เต็มเต็มลำนะครับผมก็โอเคเนาะนะครับก็เสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้กับทางช่องสัตว์ไม่ใช่ศรัทธานะครับกับทางช่องตามหาเลขเด็ดนะครับฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe และกดติดตามนะครับผมใครอยากเป็นสมาชิกนะครับกับทางช่องเรานะครับก็สนับสนุน support กันมาได้นะครับขอให้ทุกคน เฮงๆนะเดี๋ยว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 เอาให้นี้ให้ดูก่อน นะครับ <coughs> มันอยู่ไหนน้อยที่ผมสรุปให้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีสามห้าหรือเปล่า มีนะสรุปอ่ะ ผมเขียนให้เลขห้านะ เนี่ย <coughs> ชุดปักหลักไม่มายังเสียใจอยู่เลยนะครับ นี่แหละ ไม่เจอแล้วเวลาใบจะหามาให้ดูนะครับมันก็เป็นใบย้อนหลังอะไรครับไม่ได้อะไรมากนะครับ คือเป็นใบสรุป ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ เนาะไม่เป็นไรหรอกนะครับมันผ่านไปแล้วนะครับแต่ยังไงมันก็เข้าในตัวนี้แหละนะครับไม่ได้เพิ่งเขียนก็แล้วกันนะทุกคนนะก็โอเคนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตาม subscribe ให้ด้วยเนาะไปแล้วครับผมขอบคุณสวัสดีครับ